ผมมีรูปถ่ายจำนวนมากของคนจำนวนมากที่ไปปรากฏบนเตียงเครื่องบินนะครับผมเองก็ไม่ได้ตั้ง ไม่ได้เอามาเป็นประเด็นทั้งหมด มัน ไม่ได้แปลว่าผมทำเองเกี่ยวกับมันจะมองแบบนี้ผมคิดว่า ไม่ไม่มีครับไม่มียังไม่เห็นยังไม่เห็นมี แต่ว่า ยังไม่เห็นยังไม่ทันเจอถามดูเผื่อไปยืนดู ผมก็เลยจะถามว่า วันนี้ได้ยินว่าตำรวจบอกว่า ตัวเหรอมันใช่ขนาดนั้น ไม่ ไม่ไม่ทุกคนไม่ทุกคนแน่นอน ก็คือว่าข้อกล่าวหาอื่น
บัดนี้
ข้อกล่าวหาอื่นอย่างเช่นข้อกล่าวหาว่ามีการ
เป็นครั้งที่ สามสิบ ตรงกับวันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้า นายพัชราธรรมปราโมทย์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นธรรมบูชา ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพของคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย จงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป
เราเชิญมาถึงกรรมาธิการคุณไม่มานะครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่
ชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตลคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคทัง สัคเคกาเมจารูเปคิริสิกขรตะเต จันตาริเควิมาเน ทีเปรัตเทจาคาเมตารุวนาคาเน เคหะวัตถุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชาระธาราวิสเม ยะคะคันทพนาคา ตินทันตาสันติเกยังมุนิวระวัจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมปทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกริยคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสถิเตโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสถิเตโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสถิเตโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัตตยาสัพพาปานินังพุทธวาปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตยาสัพพาปานินังพุทธวาปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายาสัพพาปานินังพุทธวาปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา
แต่ว่า อาจจะต้องไปดูว่ามันมีมากน้อยแค่ไหนรายละเอียดยังไม่ได้ไม่ได้เรียกผบตรมามาคุยนะ
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสตังเอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกปีลวัตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสักเกนะสัทธิงปัจจมาเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปริตาโหติภควันตังทัสนยาภิกขุสังขันจะอากโทจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตถะโหสิอยังโคภควาสักเกสุวิหารติกปีลวัตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสักเกนะสัทธิงปัจจมาเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปริตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังขันจะยานูนามยัมปิเยนะภควาเตนุปัสสกเมยมะอุปสกมิตวาภควโตสริเกปจักทังปัสเสยมติ อคโทตาเทวตา เสยยะปินามาภรวะปุริโสสมิตังวาพหังปสาเลยะปสาลิตังวาพหังสมิชยะเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตา ภควโตปรตูปาตุระหังสุอคโทตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมัตตังอัฏฐสุเอกมัตตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสริเกอิมังคทังอภสิ มหาสัมปโยปวนัสมิงเทวกยาสมากตาอาหาตมะอิมังธรรมสัมยังทักิตายะอาปาลทิสังคติอคโทปราเทวตาภคโตสันนิเกอิมังคทังอภสิ ตัลลภิกโวสมาทังสุจิตังอัตโนอุชุกมะกังสุสรทิวานเนตานิคเหตวตะอิน ซียานีรคติปันติตติอคโทปราเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคทังอภสิเชตวาขี้ลังเชตวาปรีคังอินทขี้ลังโอหะจมเนชาเตจรติสุทธาวิมานาจักุมตาสุทันตาสุสุนาคติอคโทปราเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคทังอภสิ เยเกจิพุทธังสรนังกตาเสนเตคมิสติอปยภูมิปหายามุนสังเทหังเทวกายัง ปริปุเรสันติติอคโทภควาภิกขุอมันตสิยพุยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปริตาโพนติ ตถาคตังทัสนยภิกขุสังกัญจะ เยปิเตภิกขเวอหิสุงอติมัทธนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัพปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตา สันนิปริตาอหิสุงเสยยถปิไมหังเอตริเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัพปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปริตาภวิสันติเสยยถปิไมหังเอตริอาจกิสมิภิกขเวเทวกายนังนามามิ กิตยิสมิภิกขเวเทวกายนังนามามิเทสิสมิภิกขเวเทวกายนังนามามิตังสุนัตถสารุกังมนัสสิกาโลทัพพสิสมิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตถาวจะทิโลกามนุสามิยถาภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมหิตา ปุถุสีหวัสลีนาโลมหังสัพพิสัมพุโนโอนตามนัสสะสุทธาวิปัสสนามนาวิลาพริโยปัจจสเตยตวาวเนกปิโลทเวตโตอมันติยิสัทธาสวเนสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนาภิกขโวเตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุหุยานังอมนุสศาสนาทัสนังอเปเกสัตมาทักคุงสหสังอัฏฐสติงสตังเอเกสหสานัง อมนุสศาสนามาทักซุงอเปเกนันตมาทักคุงทิสาสภาอุภาอหุง ตังจัสสะพังอภิญญายาววะกิตวาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสวเนสัสเนเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาภิกโวเยวหังจิตยิสมิกิเลอนุโบโซ สัตตสหัสสาวยคาภุมมากปิลวัฏวาอิทิมันโตสติมันโตวานะวันโตยสัสสิโนโมธามานาอภิกมุภิคุนังสมติงวนัง ชาสหัสสะเหมวตายัคขานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยสัสสิโนโมธามานาอภิกมุภิคุนังสมติงวนัง สาตาคิลติสหัสสายคานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยสัสสิโนโมธามานาอภิกมุภิคุนังสมติงวนังอิเจเตโสระสัสหัสสายคานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยสัสสิโนโมธามานาอภิกมุภิคุนังสมติงวนังเวสามิตาปัจจสตายคานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยสัสสิโนโมธามานาอภิกมุภิคุนังสมติงวนังกุมพีโรราชาไคโกเวปุรสานิเวสนังยโยนังสาตาสหัสสังยคานังปยิรุปัสสติกุมพีโรราชาไคโกโสภคสมติงวนังปุริมันจัติสังราชาทาตระโทปัสสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาภาลอิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธามานาอภิกมุภิคุนังสมติงวนัง ทักขินันจัติสังราชาวิรูโรหะตปัสสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาภาลอิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธามานาอภิกมุภิคุนังสมติงวนัง ปัจฉิมันจัติสังราชาวิรูปักโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาบาลอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธามานาอภิกมุภิคุนังสมติงวนัง อุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาภาลอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธามานาอภิกมุภิคุนังสมติงวนังปุริมันจทิสัง ทาตระโททักขินันจวิโรโกปัจฉิเมนะวิโรปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจัตตโรทิสาทัตถลมานาอัตสุเวเนกปิโลทเวเตสังมายเวโนทัสสาอาคูวจานิกาทัสสามายาคูเวนทุเวเตทุวิภูจวิโรสหะ จันทโนกามาเสโทจากกินนุคันทุนิคันทุจัปนาโทโอปมัญโยจัเทวสุโตจมาตลิจิตตเสโนจักขนโพนโรราชาชโนสโกอาคูปัจจสิโคเจวาติมภูสุริวาชสาเอเตจันเยจราชโนคารพาสหาราชพิโมทมานาอภิกมุภิคุนังสเมติงวนังอัฏฐคูนัสภานาคาเวสลาสหตชกากัมพลัสสัตตลาอาคูปยคาสหยติพิยามุนาทัตตลัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวาโนมหานาโคโสปะคาสเมติงวนังเยนะคะราเชสหัสสาหรันติทิพาทิชาปคีวิสุตจักคู่เวหายาสาเตวนาชปัตตา จิตตาสุปนาอิติตสานามังอภิยันตทานาคาราชานามาสีสุปโนเคมากสีพุทโธสัญญาหิวาจหิ อุปวะหยันตานาคาสุปนาสรนามกังสุพุทธัง ชิตาวชิหัตเทนะสมุทังอสุรศิราภาตโลวัสวัสเสติอิทิมันโตยสัสสิโนกรกัญชามหาพิสมาอสุราธานันภคสาเวปจิติสุจิติจัปหาระโทมโนจีสหสตัญจผลิปุตรังสเพเวโรจนามกาสเนตวะพลิงเสนังลาตุมุปะคมุงสมาโยธานิพระเตภิกขุนังสมติงวนังอาโปจาเทวาปัทวิจาเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายสัสสะหะเมตตากรุณากายกาอากูเทวายสัสสิโนทัสเสเตยสทากายสัพเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติงวนัง เวทูจะเทวาสาลีจะสมาจะทเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคตวาอาคูมันทวาหกาวสุนังวาสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตระสทากายาสัพเพนัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิโคนังสปติวนัง อัทคูสัพภูเทวาชลมัคคิสิขาลิวะทิกาจาโรชาจะอุมมาบุพพานิพัสสิโนรุณาสาธรรมาจะอจุตตาจะอนิจกาสุเลยาลุจิราอาคูอาคูวัสวนิสิโนทัสเตเตสัทธากายาสัพเพนะตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิโคนังสมติวนัง สมนามหาสมนามนุสสามนุสตมา ขิทธาปทุสกาอาคูอาคูมโนปทุสกาอัฏฐคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกุนังสมติวนัง สุกากรุมหะอรุณาอาคูเวคานาซาสหโอทตะไคหะปะโมคาอาคูเทวาวิจักนาสธรรมตตาหาราชกามิสกาจายสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภวิสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกุนังสมติวนัง เคมิยาตุสิตายามากาตกาจายสัสสิโนลามิกาลามาเสธาโชตินามาจะอสวานิมมานัตติโนอาคูตะกุปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกุนังสมติวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนะตวันนิโนนามันวยนาอาขันฉุงเยจันเยสาธิสหปวุฒสนมคีลังโอกตินนามาสวังทะเคโมคตลังนาคังจันทวังอสิตติตัง สุภมาปรมโตจัปปุตตาทิมันโตสหัสสุนังกุมารติโสจัสโสภคาสมติวนัง สหัสสะพมาโลกานังมหาพมาพินิตติอุปโนสุติมันโตพิสกายโมยัสสิโสทเสระอิสระอาคูปันเจกวัสวัติโนเตสจัมัสโตอาคาหันโตปริวาริโต เตจัสสเพอภิกันเตสินเหเทเวสภามะเกมาลาเสนาภิกมิปัสสากาสามเยทังเอถาคณตพัทธาลาเคนาพัทมันทโวสมันตาปริวาเลถามาโวมุจิทังโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมาหจัสลังกตวระเทระวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทสยังวัเสตัญจสัพพังอภิญญายาววะคิตวาชคุมาตโตอมติสัทธาสวเนสัสเนระเตมาลาเสนาภิกันตาเตวิชนาภิกโวเตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตละเคหิปะกมุงเนสังลมปิอิชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสวกาเตชะเนสุตตติมหัสมยสุตตังนิธิตังสตมัง
ไปหมดเลย เดี๋ยวมีโอกาสถึงจะต้องมา
บทสวดจุลชัยปรกร นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพัมมาจะ อินทาจะจตุโลกาคัมภีรกาสมุทธาภูตุงคังคาจะ สัพพัมมะชัยยะปสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุตถิอุตถีนาทีนาทีชัยยะชัยยะคะโคลตลนิสัยนิไลสายเสนาเมรุราชชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรสมพีนาเคนธนาดีปิศาจภูตากาลี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานมุขชาชัยยะชัยยะสุวรรณมุขสาตลาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคกุละคันถักชัยยะชัยยะ คัช ชคนนตุลังสุกละพุทธังสีหพยคติปา ชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณสุทธีนารีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันตินะสทาชัยยะชัยยะมังคลาลัญญาภวเค ชัยยะชัยยะวรุณยะเขชัยยะชัยยะ ลักเสสุรพุชเตชาชัยยะชัยยะพัมเมน ทัคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสัจชัยชัยยะชัยยะปฐวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปัญเจกะพุทธสาวังชัยยะชัยยะ มเหสุโรหโรหลินเทวาชัยยะชัยยะพรหมสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณโกวิรุณปโขจันทิมารวิ อินโทจะเวนเตโยจักกุเวโรวรุโนปิจะอัคคิ วายโยจะปชุนโหกุมาโรทัตตลัตโกอัฏฐารสะมเหเทวาสิทธิตาปสะอาทโยอิสิโนสวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆจะ ทัสสปาโรจะชัยกังเอเตนะชยเตเชนะโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะ โหตุเตชยมังคลังชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลสัจจปปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาสัพพมคณาตถาพัมมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลสัจจปปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลสัจจปปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลสัจจปปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาสุปนคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลสัจจปปิมโตปราชโย อุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลสัจจปปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกนังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชัยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุโตจะสุยถัง พัมมาจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาลพันตเถปทักขิเนเตอัฏฐารัตถาสุขิตาวิรุณหา พุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโถหะ โหถะ สหสัพเพหิ ญาติภิ สุนันตุ โภนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตา ทีฆายุกาสกทา โหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนัง ยากาจิ ปัทนาเตสังสัพเพปุเรนตุ มโนรถา ยุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวรหกา โลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจัสสัพพทา กายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง
วันที่สองธันวาคม นานาโพสต์ การไฟฟ้า รับความตั้งใจที่
บทสวดธรรม นิยมสุตตัง
ทำ
เอวเมสตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนากาปิณฑิกัสสะอาราเมตัลละโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภัททันเตติเตภิกขุภควะโต ปัจจสสุภควาเอตทะโวจะอุปัทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัม เมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาปติปัฏฐปติวิวรติวิปัสติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปัฏฐวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุ ธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขจติตังตถาคโต อภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาปติปัฏฐปติวิวรติวิปัสติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขจติ อุปัฏฐวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพธัมมาอนัตตาติต ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาปติปัฏฐปติวิวรติวิปัสสติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิธมะโวจะภควาตมนาเตภิกขุภควโตภสิตังอภินันทุนติ ภัทเทกรัตตคาถา อาตีตังนาวาคะมะยังนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย ไม่ควรพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาตีตังปหินันตังอปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปปันนัญจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปังตังวิธามนุภรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามะนังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครเล่าจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมาตันตังตังเวปเทกโรติสันโตจิกเตมุนิติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม
รอดูสถานการณ์
บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสังสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพังอันเราพึงจะตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเรามีชีวิต ของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณฉุดโถอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจากนนทปฐวีซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอีวะประดุจ ดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่ไม่เที่ยงหนออุปัฏฐวยธรรมิโนมันเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวุปสโมสุโขความเข้าไประงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรณันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริงสุจามริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตถเถวะหังมริสามิเราก็จะตายเช่นนั้นเหมือนกันนัตถิเม เอถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิกตาทีคายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปีศาสัพเพยัคฆาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัจฉยาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามัตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคถาหันธรรมยังทิปติหันธรรมยังเทวตาทิปฏิทานาคถาโยภานามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโลนเตทะวิหารมันทะเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานปตีอุปสากาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชราภุชาเยปิอัคสัมภวาสังเสนชาตะทโวปปาติกาเนยยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพหิทุกขสะกโลตุสังขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัตถายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทโมสัพเพธัมมาจาริโน วุฒิงสัมปปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต สปันนาโหตุสัพปิปานิโนพุทธศาสเนธัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุ วุฒิภาวยสัตตนังสมิทธังเนตุเมธนี มาตาปิติตาจะอรัชชังนิจังรักตุปุตกัง เอวังธัมเมนะราชโนปชังรักตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนคถา ทุกขปัตตาจริทุกขาพยาปัตตาจริพยาโสกปัตตาจริโสกาโหตุสัพเพหิปานิโนเอตาวตาจะอัมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตสันตุสัทธายาสีลังรักตุสัพพทาภาวนาเปตาโหตุคชันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพนามิสวโส สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพาพุทธานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะสังขานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตลัง สัพเพพุทธาปรปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรันตานันจะเตเชนะละขังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพนามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพนามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพนามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัญเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตชนะละขังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัญเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตชนะละขังพนามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพนามิสัพพโส
ซึ่งคุณจตุรนบอกว่า ความพร่ำเพรื่อในการมาพอสมควร เพราะว่าอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณรองนายกรัฐมนตรี
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า มารดาบิดาของข้าพเจ้า นางสาวเทียนธิรางามรัตนกุล นางอรทัยงามรัตนกุล นายสมทิพย์งามรัตนกุล ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ความสุขสวัสดี จงเกิดมีแก่เหล่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวงที่ได้มาฟังการสวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ขอให้สัตว์เลี้ยงของข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ขออุทิศส่วนกุศลนี้มอบให้กับนายกฤษดาประชาสินชัย นายสหวัฒน์อนุกูลวัฒนา นายวิภูบัวประดิษฐ์ ผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล สู่ตัวข้าพเจ้า สู่ตัววัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยให้อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ